มา สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Tree Channel เนอะวันนี้เราจะมีน้องมิ้นค่ะ ดาราประจำช่อง Garden Tree เนอะวันนี้น้องมิ้นจะมาพาเรามาเที่ยวที่ร้านนี่ คุ้มดำเนินรีสอร์ทจอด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 ป่ะ เราจะพาน้องมิ้นไปกินข้าวกันไปมิ้น แนะนำไปตรงไหนดีคะ
ตรงนั้นกันก็ได้
ไปตรงนู้นเนาะเราจะไปดูกันนะคะว่าที่คุ้มนี้เนาะเรามีอะไรให้น้องมิ้นพามีอะไรพาเราไปดูบ้างเนาะนี่บรรยากาศก็จะดีค่ะ นี่ดูบรรยากาศ โอเคอยู่นะ นี่นี่มันมีมันมีตรงนี้ด้วยนี่มิ้นปาไปดูกัน นี่เจ๊เจ๊วันเห็น เจ๊วันอ่า เต็มปากเต็มคำนะเรา เออเราเดินเข้าไปตรงนี้ไหมมิ้นปะ
อาจจะต้องจะเข้าเรื่องไงแล้วก็
ปะปะปะไปทางนี้ค่ะ นี่ข้างในนี้ก็จะดูอลังการงานสร้างนิดนึงแต่เราชอบนี่ เอ้ามิ้นมันเราขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
นี่ โอ้โห นี่เจ๊บันชอบอันนี้ นี่
อันนี้สบาย
เนาะอันนี้คืออะไรคะ หนูรู้จักเหรอ
อันนี้มันเขาจะให้ ให้เอาข้าวมาเสิร์ฟให้แล้วก็ถ้าสั่งกินตรงเนี้ยค่ะถ่ายรูป
อ๋อ แต่ว่านี่เป็นอันนี้หลังคาเนี่ยปลอม เป็นจากปลอม แต่ก็เก๋ไง มันก็ราคาอาจจะแพงนิดนึงแต่ก็ทนเนาะไปเราไปดู นี่มันมีข้างหลังมันมีกังหันน้ำด้วย เราไปทางไหนดีมิ้น
ทางนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นอันนี้แล้วก็ลง
โอเคปะนี่เจ๊บันชอบอันเนี้ย ไอ้กังหันเนี่ย เห็นไหมคะ กังหันวิทน้ำอ่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวดูกังหันวิทน้ำ
เดี๋ยว
นี่ แต่ว่าวันนี้เขาอาจจะไม่ได้เปิดเนาะ มันอาจจะมืดแล้วเขาเลยไม่ได้เปิด
เดี๋ยวเขาจะเปิดตอนกลางคืนนะคะ
เอาเหรอ
มืดๆกว่านี้
ว้าว ไปไปทางไหนต่อคะ เราจะไปทางไหนดี คุณแม่บอกว่าทางไหน
น่าจะทางนี้ค่ะเพราะตรงนี้เขาทำใหม่
อ๋อ หนูมิ้นมากี่ครั้งแล้วคะร้านเนี้ย
ครั้งที่สาม
โอ้ระวังระวัง ว้าว มีโรลส์รอยด้วย ปะปะปะว้าว ข้างหน้ามีอันนี้ มีแสดงสดด้วย ดูเขาตัดแต่งค่ะ โอ้ เก๋เนาะปะไหนคุณแม่อยู่นี่ไหมมิ้นดูสิแม่ไปดูน้ำตก ไปดูน้ำตกกัน ไปดูน้ำตกกัน คุณแม่อยู่ไหมไปดูดิ มิ้นมิ้นมาทางนี้ดีกว่ามิ้น นี่ ว้าว ดูบนพื้นก็เท่นะ ไหนไหนคุณแม่อยู่ไหน
ตรงนี้ก็มีนะ
โอ้โหไหนนี่เหรอที่ว่านั่งกินในน้ำอ่ะ
ไม่กินในน้ำไม่ค่ะมันตรงข้างในอะค่ะมันจะ
ฮะ มางั้นเราไปดูไหม โอ้โห มีพัดลมเนาะเย็นดี หลังคามุงด้วยจากปลอมแล้วก็ โครงเหล็กโอเคดีไซน์
ได้นะเดินถ่ายได้
ไปมิ้นขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่งกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนใส่แว่นอยู่เนี่ย เฮ้ยมิ้นเราไปซิ่งจักรยานเขาได้ไหมเนี่ย
น่าจะต้อง น่าจะซื้อคุ้มเขาอะค่ะแล้วก็น่าจะเล่นได้
เอ้าเหรอ
ไม่ก็ต้องลองคือเขาให้เช่า
พี่อันนี้คือต้องเช่าเหรอคะหรือยังไง อะไรนะคะ หนูมากินข้าวหนูก็เล่นฟรีได้เหรอเฮ้ยมิ้นมาจองคนละคัน
โอ้ย
เร็วมันเล่นยังไงพี่ถีบเอาใช่ไหมคะ
อันนี้ใช้ปั่นอันนี้
ฮะ
ไฟฟ้าครับ
อันนี้ไฟฟ้าอันนี้ปั่น
เฮ้ยเราก็เอาไฟฟ้าไหม มิ้นเอาไฟฟ้าหรือเอาป่านเอา
ได้หมด เอาไฟฟ้าก็ได้
อ่ะไปเอาไฟฟ้าไปคนละคัน
น้องยังเล่นไฟฟ้าไม่ได้นะครับ
ฮะ
น้องยังเล่นไฟฟ้ายังไม่ได้
เอาไฟฟ้าที่ต้องอายุเท่าไหร่คะ
ไม่ไอที่อายุมันถึงสิบขวบแล้วก็จริงแต่การป้องกันตัวมัน
อ๋อ เอาเหรออ่ะปาเราปั่นก็ได้มิ้นมาคนละคัน
เวลา ไม่จอดเลยแบบสองคนเลยแบบนี้ได้
อ๋อได้มามิ้นมาเจ๊วันขับ
ครับ
อ่าได้
เจ๊วันขับให้
ต้องเกิดอุบัติเหตุบ่อยพี่ถึงขับได้ก็จริงแต่เวลาน้องเขาตกใจอย่างเงี้ยเขาจะ
อ๋อ
ยิ่งบิดไปเลยทีนี้
อ๋องั้นพี่มาสอนหนูคร่าวๆก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
นี่ไงเจ๊
ไหน
เจ๊ต้องจับแล้วเหมือนจะบิด
ยังไงคะอ่ะ
อันนี้บิดโทษนะครับสตาร์ทกุญแจ
ค่ะ ป้าบ
ครับถ้าพี่จะถอยหลังให้กดตัวนี้ลง
กดอันนี้ถอยหลัง
ใช่ถ้าจะเดินหน้าก็กดขึ้น
ก็นี่นี่คือเดินหน้าได้แค่เดินหน้ากับถอยหลัง
ใช่ครับอันนี้ก็คันเร่ง แล้วก็เบรกแค่นั้นครับ
อ๋อ ขับเล่นในนี้ได้หมดเลย
ขับวนตรงนี้ครับพี่ถ้าออกข้างนอกมันมีรถเข้าออกตลอดมันอันตราย
อ่าโอเคไปมิ้นขึ้นเรา
อ่า
ไป เดี๋ยวนะคะอันนี้เบรกเบรกนี่กำเอา
เบรกเบรกใช่ครับ
มิ้นเป็นคนถืออย่างนี้ดีกว่า
ซื้อยังไง
ถืออย่างนี้แหละ ถืออย่างนี้โอเค
เอออ่ะ
แล้วก็เราถอยหลังก่อน
ใช่พี่ถอยหลังครับ
แล้วเราก็บิดใช่ไหม
บีบคันเร่งใช่ เปิดไฟให้ครับโทษครับใช่
อันนี้คืออะไรคะโอ้ไฟหน้าว้าวไปเราจะไปซิ่งกันแล้วเราจะไปซิ่งกันแล้ว
อ่าเปิดไฟ
อันนี้คือบรรยากาศดีมากทุกคน อันนี้ก็คือเรากำลังจะไป
ไปเลย ไปแล้วนะเจ๊ว่าจะไปแล้วนะ
ออกซ้ายไปก่อนนะ
เงียว
มัน
พี่ออกซ้ายไปก่อน
ฮะ บอกซ้ายเหรอคะ โอเค
ไม่ครับเออเดี๋ยววนขวาวนขวาทีนี้
โอเคได้
ฮะ
วนมาทางขวานะ
อะ
ตามตามตามลูกศรนะครับ
ลูกศรไหน โอ้ให้หนูไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ้าว แล้วพี่บอกไล่หนูมาทาง
นี่
ไม่
ซ้ายทำไมเนี่ย
เมื่อกี้ออกที่ตีซ้ายออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพี่รีบหักมันจะมีล้อล้อเนี่ยมันจะเบียดกัน
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเคไป
ครับ
ไปเลยนะ
สวยแล้ว
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
อุ้ย
เฮ้ย ดูข้างหน้าเรามีคนซิ่งคนหนึ่งข้างหน้า
อุ้ยแต่เขาสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยหมุนกล้องไปทางข้างหน้าสิ เออ เฮ้ย
อุ๊ย
โอ้ย น้องเขาเซ็กซี่ด้วย
เจ๊มันดับหรือเปล่าคะมัน
ไม่ไม่ ใช่ มันแตะหน้าจอมันก็จะขึ้นมา
อ๋อโอเค
อุ้ย อันนี้ก็เท่นะ
ใช่
อ้าว รถ รถเจวันนี่นะ รถเจวันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ว้าว
อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ น้องมิ้นคะ
บรรยากาศคือดีมากเลย
อ้าวเขาให้เราวิ่งตามเส้นน้องคนนั้นไปไหนน่ะ
เขาอาจจะไม่รู้ค่ะ
อ้าว โอ้โห ดูบรรยากาศสองฝั่งเลย อ่ะน้องมิ้นบรรยายได้เลย หนูเคยมาที่นี่กี่ปีแล้วคะ
น่าจะหลายปีแล้วค่ะ
โอ้โห ตอนหนูมา
อันนี้
ตอนหนูมา มันสวยอย่างนี้ไหมอ่ะ
สมัยก่อนมันยังไม่เป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเรียบๆค่ะ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้คือเขาทำขึ้นเยอะเลยเนาะ โอ้โห
เออ
ไปไปหาคุณแม่
คุณแม่อยู่ไหน ดู
โอ้โห
ตรงนี้ก็น่าจะ โอ้โห แต่หนูถือว่าแป๊บเดียวมากๆเลย
อ่า เรามาถึงร้านเขาแล้ว
อุ้ยกล้องสั่นเลย
ไม่เป็นไร นิดเดียวไม่เป็นไร โอ้โห ตรงนี้มีหมอกด้วย มีหมอกด้วย มีหมอกด้วย
นี่
พี่ไปตรงอื่นบ้างได้ไหมเนี่ย ไม่ไม่ในในในคุ้มเราอ่ะ ขับเล่นในคุ้มเราได้ไหม ในคุ้มเรามันมีถนนไปอีกได้ปะ
นี่ครับวนวนไปได้แค่นี้ครับลานจอดรถ
โอเค โอเค
แต่พี่ระวังรถหน่อยนะเพราะมันมีรถที่เข้าออกตลอดครับ
ได้จ้ะพี่ รถต้องระวังหนูแหละ
อ่า อันนี้ก็คือต้นมะพร้าว
ไหน
นี่ต้นมะพร้าวมะพร้าวเต็มลูกเลย
โอ้โห เรามาเอามะพร้าวกันเถอะ
ได้เลย บรรยากาศดีมาก
นี่สอง
อันนี้จะเป็นที่พักค่ะ ที่พักข้างใน
ไหนกล้องก้มหรือเปล่ากล้องก้มกล้องอย่าก้มนะ
ไม่ก้ม
ถ้ากล้องก้มจะไม่เห็นอะไรนะคะน้องมิ้น
ไม่ก้มค่ะ อุ้ยชิบ หนู
น่ะน่ะ
เลี้ยวค่ะหนูขอร้อง อาเจ้เลียว
เอาก็เลี้ยวแล้วไง เดี๋ยวนี้มันจะตรงไป
โอ้ยน้ำตาไหล
เอาทำไมต้องน้ำตาไหล
<laughs>
ฮะ
ฝุ่นเข้าตา
โอ้โหโอ้โหมีฝุ่นเข้าตาด้วย แย่แล้วโอ้โหลมก็ไม่มีฝุ่นเข้าตาเฉยเลย
ไป ข้างหน้าก็ได้ค่ะเออ
โอ้โหโอ้โห
รถแล้วอาเจ้
ฮะ
เลี้ยวไหม
ไม่ดิเดี๋ยวเราจะเลี้ยวอ้อมไปตรงนู้นดีกว่า
อ๋อ
หรือเราอาจจะเลี้ยวไปเลี้ยวไปที่ลานจอดรถไง
เลี้ยวจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปกลับข้างหน้า
เขาให้เหรอคะ
ได้ ก็ผู้ใหญ่ขับไงคะเขาก็ให้ถ้าเป็นเด็กขับเขาก็ไม่อยากให้ขับเท่าไหร่
โอ้
เขาให้เราไปขับเล่นนี่ไงลานจอดรถ
ย โอ้อันนี้วิวสวย
เราก็จะมาตรงนี้
อุ้ย ว้าวอันนี้คือข้างในก็จะเป็นร้านแบบร้านเหล้าค่ะ
ก็จะเป็นสายซิ่ง เฮ้ยร้านอาหารด้วย
อันนี้มันดีมากเลยนะเจ๊เจ๊หนูบอกเลยมันมีอาหารทุกอย่างอ่ะ
โอ้โหเป็นบุฟเฟ่ต์นี่นะ
อ่ะ
ไปแล้วเราจะซิ่งแบบเทโค้งกันละ
เอ้ย
โอ้
<laughs>
โห
โอเค
ข้างในมีโคมแดงๆด้วยมิ้น เดี๋ยวเราไปดูโคมแดงๆกันดีกว่า
ว้าว ไปได้เหรอคะ
ได้สิ
อาจารย์ไป ไปค่ะเราไปคบข้างในกัน ข้างในดูน่าจะสวยเลยล่ะ หรือเปล่า
ดูโคมแดงดูโคมแดง
ว้าวดูความแดง
ว้าว
โอ้ยสวยมาก
โอ้โห
อุ้ยสวยมาก
ต้องเงยหน้ากล้อิงขึ้นไปด้วย
ดูส หนูเงยแล้วเจ้อันนี้ก็จะเป็นบ้านเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นบ้านติดน้ำอ่ะอาเจ้
จริงเหรอไปเราไปดูกัน
อันนี้คือเขาทำใหม่เป็นบ้านติดน้ำค่ะ มันมืดมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำยังไงดีเราจะไปเห็นกัน
แบบ ก็น่าไปทางนี้ได้หรือเปล่า ว้าว
อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นหอประชุมเขาเป็นโรงแรมไง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเอาไว้จัดจัดห้องประชุม
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เหมือนเขาจะรวมตัวไม่ก็เป็นงานนะคะแบบทำเหมือนงานแต่งเวลาเขาจะมาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
ถูกต้องแล้วครับ
จะทำข้างใน
นี่ไงอันนี้ก็เป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังนี่
ใช่ ค่ะโอ้ยในกล้องสวยนะ
โอ้เหรอ
หนูว่ามีแสงม่วงสีฟ้าค่ะในกล้องมันจะแบบเหมือนแบบ
เออ
โอ้ยบรรยากาศคือแบบ
นี่นี่เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างหน้าดีไหมนี่
<laughs> ฮ่าฮ่า
นี่ โอ้ตรงนี้เขาห้ามเราเอารถไปแล้ว
ใช่เอ้ย
อ้าว
ไปไม่ได้ค่ะอันนี้เนาะ ไปไม่ใช่
เราจอดตรงนี้ก่อน เราจอดตรงนี้ก่อนไป
ไป
เราจอดก่อนไปหาคุณแม่
ไปได้เหรอ
ไปเราลงไปดูไปดูคุณแม่ ใช่
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
อ้าวสั่งกับข้าวกินแล้วเหรอ นี่
นี่ไงแม่ที่หนูจะ
ถ่ายยัง
เออแม่หนูเรียกแม่ตั้งหลายรอบหนูนั่งกันอ่ะ
ลงทุน ลงทุนเท่าไหร่เนาะ
สวยนะ อ่าแล้วทีนั่งไขว่ห้างไปหันหน้าทางนู้นนะ ไขว่ข้างไขว่ข้างนิดนึงเออนิ่งๆไว้ เดี๋ยวลงโพสเอ๊ะไอ้เรื่องไหนใหม่แล้ววะ อาจจะว่าฉันมาดิ
นี่ค่ะเป็นห้องพักเนาะ
ใช่
ห้องเท่าไหร่เจ๊รู้ไหม
น่าจะสามพันกว่า
ใช้ไม่สนเองอ่ะแป๊บเดียวก็เปื่อย
อ๋อ
อืม
เขาอาจจะอบแล้วก็ได้แต่ว่าหลังคาเขาเท่นะเขาใช้เป็นเหมือนกับยางพารานั่นน่ะหลังคาแบบนี้หลังคายางพารา
นี่ผมก็เก่าแล้วโดนแดดโดนฝนไม่สนนะ
อ๋อ ก็เขาสวยไงมันสวยไง
แต่สวย
แต่ว่าจากนี่ก็จากจากปลอมนะจากเทียมหลังคามุงจากเนี่ย
ทำสวย
ใช่ มาเรียนกันไปนะสวย ไม่ต้องมองต้นก็ได้อ่ะเอาเดี๋ยวนะหามุมแป๊บนึง อ่าตรงๆกันนะอ่ะหนึ่ง สอง
มันก็จะประมาณนี้ค่ะ
ไม่ตรงดินะสามนิ่ง
แต่ห้องเล็กมากเลยอ่ะ
ขาผิดเป็น
ก็ห้องประมาณสี่คูณสี่ป่ะ
ไม่น่าจะสี่คูณหก
เอาเหรอ
เออ
อืมก็บรรยากาศเนาะมีที่นั่งชิลๆอยู่หน้าห้องตัวเอง มีน้ำเหมือนนั่งอยู่ริมคลองค่ะ เหมือนมีบ้านอยู่ริมคลอง ก็โอเคนะเหมือนมีบ้านอยู่ริมคลองเนาะนี่ มีบรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
อุ้ยมิน โจ้เรือใสอ่ะเท่จังเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะต้องเช่าค่ะ
เจ๊ว่าเขาให้เล่นฟรีแต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้วเขาก็เลยเอาขึ้น เฮ้ยเรือใสๆแบบนี้เท่อ่ะเจ๊ชอบอ่ะคือมันจะมองเห็นท้อง ท้องน้ำไง
ได้ขับได้ต่อ
เขามีประมาณนี้แล้วเจ๊
มีไปมาเนี่ยที่เปิดใหม่ ตรงนู้นน่ะที่หนึ่งที่เป็นสระน้ำ
ตรงไหนปะ
ออกจากห้องพักก็เป็นสระน้ำ
โอ้ อาจารย์คุณแจมายังคะ
เอามาแล้วอยู่นี่
อันนั้นบิดมาได้เลยเหรอต้องหยอด เหรียญอ๋อแล้วทีกระโจ้ไปบิดหน่อยไหม
yes yes ได้นะเขาให้เขาให้
แต่ว่าเขาไม่ให้เด็กติด
ไม่เด็กเด็กไม่
อ๋อ ห้องไหนอ่ะหลังริมเหรอ
หลังนี้แหละ
อ๋อหลังนี้เหรอเอาเขียนเดินดูก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเข้ามาถ่าย
เออหลังนี้แหละ ดูดิเดี๋ยวเราว่ายน้ำกันไหมเราขึ้นมาเล่นน้ำนี่
นี่ไง
ใครจะกล้าอาบตรงนี้เนี่ย
อ้าวเจ๊ open air นะ
อ๋อโอเคอ่ะข้างบ้านข้างบ้านดีคนละห้อง ไอ้ห้องห้องหลังนี้ของใครอ่ะข้าง
มีต้นไม้กั้นอยู่
หนู
ๆของรับของมิ้นเหรอ ของเฮียอยู่ไหนของเฮียฝั่งไหน
แม่หนูอยากนอนจริงๆอ่ะ
นู่น
ห้องใหญ่สุดเลยของรีสอร์ท
อ๋อฝั่งโน้น
ใช่ครับหนู
ตื่นทุกคนตื่นเดี๋ยวนี้
กำลังโค้งตรงคิดดีๆเอาไปกินข้าวก่อน
เอ้า
ไหนอีกอันหนึ่งที่เจ๊ว่าน่ะอีกจุดหนึ่งอยู่ไหน
จุดหนึ่งด้านหน้า
แต่เดี๋ยวนอนเสร็จพรุ่งนี้เข้าครัวนะต้อง
ด้านหน้าตรงไหน
เข้าครัว
ทำงานล้างจานอยู่
<laughs>
ทีนี้เราสั่งค่ะ
สกอตไบรท์คนละอันนะเป็นอาวุธอ่ะ โอ้โหดูเขาทำเท่เนาะดู
อันนี้เป็นคุ้มดำเนิน
แม่ค่ะ
อ้าวแล้วมีคุ้มอื่นเหรอ
ไม่ก็ชื่อเขาไงอะ
อ๋อชื่อสถานที่ใช่ไหม
แบบเผลอๆนิ่งๆนะนิ่งสองคนดิ
นั่นเดี๋ยวเผลอ
นิ่ง
หนูกลัวเขาดุ
ๆอะ
หนูกลัวเขาดุว่า
โอ้นี่ไงสระว่ายน้ำ
ใช่อันนี้เป็นบ้านพักเป็นบ้านพักแล้วออกมาด้านหลังเป็นสระว่ายน้ำเลย
อ๋อโอ้ยนี่ก็เก๋
ของแต่ละห้อง
อยากใครใครจะมาเช่าที่นี่บ้างหนูอยากเล่นมาก
นะแอปมานอน
ฮะ
เจ๊ไม่เชื่อว่ามาเจ้าแล้วทำมาเล่น
ได้นะเจ๊มาเช่าเจ๊ก็
ได้ได้เดี๋ยวเชงเม้งนะเชงเม้ง
ดู
โอ้เนี่ยเจ๊เม้งให้ผู้ใหญ่มานอนนี่
แม่ไม่แม่ไม่ โอ้
ไหนตรงไหน เดี๋ยวมาคืนนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมาคืนเดี๋ยวมาคืน
อะไรอ๋อ
มอไซค์มอไซค์ที่เขา
เดี๋ยวถ่ายลงยูทูบเบอร์แป๊บนึงนี่
อะไร
โอ้ยหนูไม่อยากถ่ายตรงนี้แล้วอ่ะ
ไม่
ว้าวเป็นไงคะหนูมิน เรากำลังจะกลับกันแล้วเนาะมินเนาะ เราจะกลับกันแล้วเดี๋ยวเราจะไป ไปดูนะคะวันนี้เราไปสั่งอาหารไว้พี่ๆเขาไปสั่งอาหารไว้ว่าเขาจะสั่งอะไรมากินกันบ้างเนาะเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายอาหารต่อว่าเราจะไปจะลองชิมเนาะ
ใช่
ว่าอาหารที่นี่เขาเป็นยังไงแต่ว่าบรรยากาศสวยมากๆค่ะ เท่าที่เห็นเนาะบรรยากาศสวยมากๆน่ามาพักมาก ที่สำคัญชอบเรือ <laughs> ชอบเรือมาก โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหาร
อาจารย์สวย พี่มินนั่งข้างบนดิ
เฮ้ยก็ขึ้นไปนั่งสิ
นั่งข้างบนคน
นิ่มอ่ะ
เฮียก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วกอดคอกันหมดแล้ว
เออ
ขาขาไขว้หน่อย นะคะสาม
แล้ว โอ้โหโอ้โห
สี่
โอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ขอกินข้าวโพดหน่อย
แม่ผิวเหมือนจริงมาก
อาจารย์สวยนะตรงที่อาจารย์เอาไว้
แม่ผิวเหมือนจริงมากเลยแม่ต้องจับผิว แม่ต้องจับแบบผิว
เออ
แม่
เท่นะเนี่ยทำจากกระดาษสาเนี่ย ปะ
มาแล้ว เอาไปเราจะขึ้นไปถึงโต๊ะ
ข้าวมาแล้วค่ะสั่งอะไรกันบ้างคะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยทอดมันกุ้ง
ก็มันช่วย
ปลาหมึกแดดเดียว
อันนี้อะไรอ่ะโอ้หมึกแดดเดียวอุ้ยหมึกแดดเดียวน่ากินอ่ะ
น่าจะปลาหมึก
ปลาหมึกนั่นแหละต้ม
อันนี้อะไรคะ
เดี๋ยวหนูถือ
ต้ม
เออต้องถามคนสั่ง
อ๋อปลาทู ปลาทูอะไรเจ้าชูชี
ต้มส้มปลาทู
ต้มส้มปลาทู ว้าวต่อไปค่ะเมนูต่อไปค่ะ ออส่วนและอันนี้ล่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใครสั่ง
กะเพราปลาทู
อ๋อกะเพราปลาทูกะเพรา
อะไรนะโอ้กะเพราปลาทูอ๋อโอเคปะไปนี้ก็ไปนั่งกับคุณแม่
กะเพราทู
ดูช้อนสวยอ่ะ
ข้างใน มาเราจะมาชิมกันละ นี่สมาชิก สมาชิก สมาชิก สมาชิกค่ะ ญาติญาติ ญาติญาติวัยรุ่น จะมากินกัน ใครจะเอาข้าวบ้างคะ
ทีนี้แต่อยู่ในซอยรู้สึกเปลี่ยนเป็น
หิวน้ำอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวความจริงจะเปิดเผยใช่ไหม
นี่ไง
ความเท่ของแก้วค่ะ ดีไซน์เขาจะเอียง พื้นจะเอียง พื้นแก้วจะเอียงเห็นไหมคะ เห็นน้ำที่ปากไหม อืม แก้วยังมีดีไซน์เลยอ่ะร้านเนี้ย จับได้เห็นมือ
เดี๋ยวนี้มันมีร้านใหม่
เป็นน้ำตก แล้วก็มี หมอกลงมาเก๋ๆ ไม่อยากเชื่อว่าดำเนินสะดวกค่ะ มีร้านแบบนี้ด้วย
กะเพราไอ้เนี่ยปลาทู
อาหารอร่อยบรรยากาศดี อิ่มมากๆ อิ่มหรือยังคะ หนูมินเอาเอาของหวานอีกไหมคะ แซวเล่น นี่กับข้าว
มามาเป็นลูกกับหนูหน่อย
ฮะ
ลูกอยากไปปั่นจักรยานไปกับลูกหน่อย
ปั่นจักรยาน
หมดแล้ว
ทุกอย่างเรียบไปหน้ากรอง ขอชิ้นสุดท้าย เอาไหม อ๋อ <laughs> ยังทันนะอ๋อ
เดี๋ยวมันหล่นจะหัวเราะให้
แล้วพี่เคยอยู่กับเพื่อนอะกินโจ๊กอ่ะ แล้วก็แบบว่าจะแย่งมันกินมันก็แบบอะไรเงี้ย กินไปแล้วเพื่อนมันกินด้วย
<laughs> หลังจากเราสองคนอิ่มแล้วเราสองคนก็จะไปออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายเอาคันไหนดีมิ้น เอาสีชมพูไหมสีชมพู
วันเล็กไป
เอาสีชมพู นี่ เราก็จะเป็น อันนี้ก็ดีนะเหมือนรถแรลลี่ดีนะ มิ้นจะเอาคันไหน เอาแล้วแต่มิ้นสิเราเลือกคนละคันอยู่แล้วนี่ พี่อันนี้พวกดูถีบเล่นได้เนาะ คุณจะเอาคันไหนคะ
เอารถ
เอาคันนี้ไหมล้อใหญ่เท่ดีมิ้น
เอาอันนี้ก็ได้
โอเคไปเจ๊วันเอาคันข้างๆดึงดึงได้เลยเนาะพี่เนาะ
หนูต้องดึงออกมาเลยเหรอ
โอเค ไป ว้าวไปเลยมิ้นนำขบวน ไปทางนู้นนะวนตามลูกศรนะ
มามา
ฮะ
ไปแบบ
ไป เราทำยังไงดีเนาะ ไป
หนูก็หนูปั่นไม่ถึง
ทำไมไม่ถึง
ปั่นไม่ถึง
อะไรไม่ถึง
ขาหนูเตี้ยเห็นไหมหนูไป
แล้วหนูจะเอายังไง
ไปก็ได้หนูขยับชึบ
หนูจะเอาคันไหนล่ะหนูก็ไปเปลี่ยนคัน
เอาคันนี้ละค่ะ
ไปเลยไปมิ้นพาเที่ยว น้องมิ้นพาเที่ยว อ่าเจ๊วันจะแซงก่อน โอ้ โอ้ล้อใหญ่มันก็บังคับยากเหมือนกันนะ ว้าวมีคันหนึ่งมามิ้น
ว้าว
อะไรกลัวอะไร ว้าวไปอุ้ยอุ้ยไป มามามาตามมาตามเจ๊วันมา หลังจากที่เรา กินข้าวอิ่มแล้วนะคะเราก็จะมาแว้นกัน บรรยากาศเนาะ เอาตัวเองจะแซงเข้ามาได้ยังไง
หนูจะชน
ฮะ อ่าเราก็จะไปซิ่งกัน โอเค วันนี้ก็ อาจจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ วันนี้เราก็ กินอิ่มแล้วได้ชมสถานที่สวยๆชมห้องพักสวยๆนะคะเก็บไว้เก็บไว้เป็นไอเดียเนาะ เผื่อได้มีโอกาส ได้เอาไปประยุกต์ ที่จะ ไปตกแต่งทำสวนหรือทำอะไรก็ตาม เราก็จะได้ หัดทำ ไม่ใช่หัดไม่ใช่หัดทำ จะได้ดูการตกแต่งไว้เป็นไอเดียนะคะ วันนี้เราสองคน ก็อาจจะต้องขอลาไปก่อน
เจ๊หนูเปลี่ยนคันใหม่ดีกว่า
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ
เอาเจ๊คะ
ช่อง Garden Three Channel
เปลี่ยนคันใหม่ดีกว่า
นะคะ ฮะ
เปลี่ยนคันใหม่ดีกว่า
เปลี่ยนคันใหม่ โอเค แค่นี้ก็หอบอยู่นะมิ้นเอาอยู่เหรอ
หนูเจ๊เอาคันนู้นเถอะค่ะหนู
คันไหนคะ
ขาหนูเป็นแผลแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะดิ
สวัสดีค่ะ